ใช่พวกมึง วันนี้กูจะมาทำแกงอ่อมให้ดู เครื่องตามนี้เลยนะครับ โขลกให้ละเอียดพอประมาณ เรียกว่าใบนางรักหรือใบแมงลัก ใบชะพลู ซอยละเอียดไป มีน่องไก่ ส่วนบน มีเครื่องใน หั่น ปับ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  กระดูกเลยไปต้มก็ได้นะครับ อ่ะ มาละลายน้ำแกง น้ำเริ่มร้อน ละลายได้เลย เอาน้ำส่วนหนึ่งออกมา ปั๊บ ก้นโคกเลยจ้า ปับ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  ไป ปรุงรสแม่งเลย ปลาร้าหอมๆ ใส่ไป หนึ่งถึงสองทัพพี โยโย่ นี่ นัวๆ ออกหวานนิดๆ เกลือหน่อยๆ แล้วก็ตามด้วยไก่ อย่าคนมันเด้อ เดี๋ยวมันจะเหม็นคาวเกลียๆ ปิดฝา เดือดแล้วก็ตามด้วยผักนะจ๊ะ คน ปิดฝา รอเดือดอีกรอบนึง อ่า เสร็จแล้ว ว้าวว้าวว้าว แล้วก็ตักใส่จานทานได้เลยจ้า